สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมโฉบสกอร์ฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับฟุตบอลประจำวันที่ 15 มกราคม 2568 นั้นผมจะพาไปวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันอีกทั้งหมด 3 คู่นะครับโดยไล่เลียงไปตั้งแต่คู่แรกเป็นศึกระหว่างเอเวอร์ตันพบกับแอสตันวิลล่าคู่ถัดมาเป็นนิวคาสเซิลปะทะกับวูฟแฮมตันและคู่สุดท้ายนั้นเป็นศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้นะครับผมเป็นการปะทะกันระหว่างอาร์เซนอลปะทะกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงโฉบสกอร์วิเคราะห์ฟุตบอลนั้นผมขออนุญาตแนะนำกิจกรรมดีๆของทางโฉบสกอร์กับช่วงโฉบสกอร์แจกยับจับ <laughs> ก็เป็นกิจกรรมทายสกอร์ลุ้นรับเสื้อฟุตบอลฟรีวันละ 10 ตัวเลยนะส่วนเงื่อนไขการร่วมกิจกรรมนั้นไม่ยากเลยนะเพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้กดติดตามช่องทีเด็ดบอลเต็งโดยโฉบสกอร์และสุดท้ายคือสำคัญที่สุดท่านต้องคอมเมนต์ผลสกอร์ฟุตบอลใต้คลิปนี้ตามโจทย์ที่ผมให้ไปในแต่ละวันนะแต่ต้องบอกเลยว่าคุณต้องมาคอมเมนต์ก่อนล่วงหน้าฟุตบอลคู่นั้นเตะ1ชั่วโมงนะครับตอบก่อนลุ้นก่อนตอบช้าก็ต่อคิวกันไปนะเน้นย้ำอีกทีนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้โฉบสกอร์ฟุตบอลแจกยับยับกับเสื้อฟุตบอลเกรด player วันละ10ตัวนะนั่นหมายความว่าท่านที่ตอบถูก10ท่านแรกจะได้รางวัลนี้ไปนะโดยผมบอกเลยว่าความพิเศษนั้นคือท่านสามารถเลือกเสื้อได้ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไรโฉบสกอร์จัดให้เน้นๆตามต้องการแน่นอนนะครับท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์นะโดยจะมีทีมงานของโฉบสกอร์ฟุตบอลไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับสำหรับท่านที่สงสัยว่าแล้ววันนี้จะให้ทายสกอร์คู่ไหนนั้นผมบอกได้เลยว่ารอติดตามกันท้ายคลิปนะครับงั้นเรามาเริ่มต้นกันที่คู่แรกครับผมเป็นศึกระหว่างเอเวอร์ตันปะทะกับแอสตันวิลล่านะโดยคู่นี้นั้นสถิติการพบกัน6แมตช์ล่าสุดเป็นทางแอสตันวิลล่าที่ชนะได้4เกมเสมอ1เกมและเป็นทางด้านฝั่งของเอเวอร์ตันที่ชนะได้1เกมนะครับซึ่งในเกมล่าสุดที่พวกเขาพบกันนั้นเกิดขึ้นในบ้านของแอสตันวิลล่าและเกมนั้นจบลงด้วยสกอร์3-2 เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเกมมันๆเกมหนึ่งเลยนะครับแต่ถ้าหากเรามาดูกันที่แมตช์ล่าสุดที่พวกเขาทั้งคู่นั้นพบกันในบ้านของเอเวอร์ตันบอกได้เลยว่าเกมนั้นจบลงด้วยผลสกอร์0-0 ทำอะไรกันไม่ได้เลยนะถัดมาครับผมเรามาดูกันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกกันบ้างนะโดยปัจจุบันนี้แอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่8ส่วนเอเวอร์ตันนั้นอยู่อันดับที่16นะครับผมซึ่งแอสตันวิลล่านั้นมีอยู่32แต้มส่วนเอเวอร์ตันนั้นเรียกได้ว่าอยู่ในโซนหนีตกชั้นซึ่งบอกได้เลยว่าพวกเขามีเพียงแค่17แต้มเท่านั้นนะโดยทั้งคู่นั้นความกดดันผมบอกได้เลยว่าทางด้านฝั่งของเอเวอร์ตันดูจะหนักหน่วงกว่านะครับแต่เนื่องจากปัจจุบันนี้เอเวอร์ตันมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นเอเวอร์ตันในเวอร์ชันใหม่แต่เป็นรูปแบบการเล่นแบบเดิมๆในยุคของเดวิดมอยนะครับซึ่งถ้าหากเรามาดูกันที่6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมนั้นฝั่งของแอสตันวิลล่าชนะได้3แพ้ไป2และเสมอ1ส่วนเอเวอร์ตันนั้นเรียกได้ว่าช่วงหลังมานี้ฟอร์มแย่จริงๆจนต้องมีการปลดชอนไดออกไป โดยเอเวอร์ตันนั้นสามารถเอาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวใน 6 เกมนะครับผมที่เหลือเป็นผลแพ้ 2 และก็เสมอไป 3 นะ มาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของนักเตะทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับผมโดยทางด้านฝั่งของเอเวอร์ตันนั้น ปัจจุบันนี้มีผู้เล่นที่ไม่สามารถลงได้แน่ๆทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะครับซึ่งจะมีอยู่เพียงแค่โดมินิก คาเวิร์ตเลวินคนเดียวเท่านั้นที่น่าจะได้ลงเล่นได้แล้วในเกมนี้ ส่วนอีก 6 คนนั้นเรียกได้ว่าน่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันนั้นในเกมนี้ทางด้านของมาร์ติเนสน่าจะได้กลับมาเฝ้าเสาอีกครั้งหลังจากมีอาการบาดเจ็บไปยาวนานนะครับส่วนผู้เล่นอีก 5 คนที่มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นั้นยังไม่หายดีนะครับและน่าจะพลาดในเกมนี้นะนั่นจึงเท่ากับว่าทางฝั่งของเอเวอร์ตันจะมีผู้เล่นไม่สามารถลงเล่นได้ทั้งหมด 6 คน ส่วนทางด้านของแอสตันวิลล่านั้นก็มีผู้เล่นที่ไม่สามารถลงเล่นได้เพียงแค่ 5 คนเท่านั้นนะครับมาโชว์กันต่อที่จำนวนช็อต per game กันบ้างนะโดยทางด้านฝั่งของเอเวอร์ตันนั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ 11.5 ส่วน goal per game นั้นมีอยู่น้อยมากๆนะอยู่ที่ 0.8 เท่านั้น ส่วนฝั่งของแอสตันวิลล่านั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ 12.9 และมี goal per game มากกว่าถึงเท่าหนึ่งที่ 1.5 นะครับเรียกได้ว่า conversion rate ของคู่นี้นั้นมีห่างกันถึง 5% นะงั้นเรามาโฉบสรุปเกมคู่นี้กันเลยละกันนะผมมองว่าเอเวอร์ตันเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชในช่วงนี้ค่อนข้างอันตรายพอสมควรแต่หากมาวัดกับฟอร์มของแอสตันวิลล่าในช่วงนี้แล้วนั้นผมบอกได้เลยว่าอาจจะไม่ใช่งานง่ายนักสำหรับบอลเปลี่ยนโค้ชเพราะฉะนั้นเกมนี้เอเวอร์ตันเองก็ต้องทำการบ้านพอสมควรเนื่องจากอย่างที่เรารู้กันว่าเดวิดมอยนั้นไม่ได้รับงานคุมทีมมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่การกลับมารับงานอีกครั้งในรอบนี้นั้นผมคาดว่าเขาน่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากนักเตะพอสมควรซึ่งหากเราวัดดูกันที่คุณภาพนักเตะและนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บแล้วนั้นต่อให้ฝั่งของแอสตันวิลล่าจะดูดีกว่ามากแค่ไหนแต่การบุกมาเล่นที่กูดิสันปาร์คบ้านของเอเวอร์ตันนั้นน่าจะไม่ใช่งานง่ายแน่ๆคู่นี้ผมเลยขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่ผลเสมอ1-1แล้วกันครับมาโชว์กันต่อที่คู่ถัดมาครับผมเป็นศึกระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับวูฟแฮมตันนะโดยคู่นี้นั้นสถิติการพบกัน 6 แมตช์ล่าสุดเป็นทางด้านฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่สามารถเอาชนะไปได้ 4 เกมและเป็นผลเสมออีก 2 เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่พวกเขานั้นพบกันในบ้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นจบลงด้วยสกอร์3-0นิวคาสเซิลชนะขาดนะครับแต่ถ้าหากมาดูกันที่การพบกันครั้งล่าสุดในบ้านของวูฟแฮมตันนั้นนิวคาสเซิลก็สามารถบุกไปเอาชนะได้ด้วยสกอร์1-2นะมาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับผมปัจจุบันนี้นิวคาสเซิลอยู่แบบที่ 5 เรียกได้ว่าพวกเขานั้นมีคะแนนห่างจากเชลซีเพียงแค่ 1 แต้มเท่านั้นแต่ก็มีทางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ตามติดมาเหลือ 1 แต้มเช่นกันเท่านั้นยังไม่พอนะยังมีทางด้านของบอร์นมัธแอสตันวิลล่าที่รอขึ้นแซงอยู่นะครับส่วนฝั่งของวูฟนั้นปัจจุบันนี้ยังอยู่ในโซนหนีตกชั้นอยู่นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่าวูฟนั้น ไปพลาดท่าในช่วงต้นฤดูกาลซะเยอะ นั่นจึงทำให้ปัจจุบันนี้พวกเขาแข่งไป 20 เกมเก็บได้เพียง 16 แต้มเท่านั้น เรียกได้ว่ามีแต้มเท่ากับอีฟสวิตทาวน์ที่อยู่อันดับที่ 18 ในโซนตกชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้จึงสำคัญกับวูฟมากๆ โดยถ้าหากเกมนี้เขาพลาดท่าพ่ายแพ้ไป มีสิทธิ์นะที่พวกเขาจะโดนทางด้านของอีฟสวิตทาวน์และเลสเตอร์ซิตี้แซงขึ้นไปได้นะครับ มาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของผู้เล่นทั้งสองทีมกันบ้างนะ อย่างที่ผมบอกไปทั้งคู่นั้นกำลังอยู่ในช่วงประสบปัญหาอาการผู้เล่นบาดเจ็บ เรียกได้ว่าอย่างหนักหน่วงเลยนะ ซึ่งทั้งสองฝั่งนั้นมีผู้เล่นที่มีความเสี่ยงไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้มากถึง 8 คนด้วยกัน เรียกได้ว่าฝั่งละ 8 คนเลยนะ ซึ่งทางด้านนิวคาสเซิลนั้นในเกมนี้เขามองว่าทางด้านของอเล็กซานเดอร์อีซักจะสามารถลงเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนทางด้านของสเวนบอตแมนและโจวิลล็อกนั้นอาจจะต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมถึงจะสามารถ confirm ได้ว่าจะสามารถลงเล่นได้หรือไม่ ส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันนั้นผมมองว่ามีทางด้านของเซมิโดและเคิร์กดอสันที่จะสามารถลงเล่นได้ในเกมนี้ ส่วนทางด้านของเรอมิน่านั้นอาจจะต้องพักต่อในเกมนี้นะครับ งั้นถ้าหากเราสรุปกันตามแหล่งสื่อข่าวนั้น ผมบอกได้เลยว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลจะมีผู้เล่นไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมนี้มากถึง 7 คน ส่วนทางฝั่งของวูฟแฮมตันนั้นจะมีผู้เล่นที่ไม่สามารถลงเล่นได้เพียงแค่ 6 คนเท่านั้นนะครับ มาโชว์กันต่อที่จำนวนช็อต per game กันบ้างนะครับผมทางด้านฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลพวกเขามีช็อต per game ในพรีเมียร์ลีกอยู่ที่ 14.1 ส่วน goal per game นั้นอยู่ที่ 1.7 นะครับผมส่วนทางด้านวูฟแฮมตันนั้น พวกเขามีจำนวนช็อต per game อยู่ที่ 10.8 เท่านั้น แต่มี goal per game ใกล้เคียงกับนิวคาสเซิลเลยนะอยู่ที่ 1.6 นั่นจึงไม่แปลกใจว่า conversion rate ของทางด้านวูฟนั้นจะดูดีกว่านะครับ งั้นมาโชว์วิเคราะห์เกมนี้กันนะครับผมเริ่มต้นที่ฝั่งของนิวคาสเซิลผมบอกได้เลยว่าฟอร์มช่วงหลังของนิวคาสเซิลนั้นค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะ ซึ่งใน 6 เกมล่าสุดของนิวคาสเซิลนั้น พวกเขาสามารถเอาชนะได้รวด 6 เกมไม่มีแพ้เลยนะครับ ส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันนั้นฟอร์มการเล่นก็ค่อนข้างสวิงพอสมควรในช่วงหลังมานี้นะ โดยใน 6 เกมที่เพิ่งผ่านมานั้นเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าน่าจะมีผลต่อการแข่งขันนั่นคือการลงเล่นของอเล็กซานเดอร์อีซักที่ก่อนหน้านี้เขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าแมตช์นี้จะเป็นการเข็นลงหรือไม่ ถ้าหากเป็นการเข็นลงนั้นผมมองว่าน่าจะลำบากแล้วนะสำหรับฝั่งนิวคาสเซิลเพราะทางด้านฝั่งของวูฟแฮมตันนั้นพวกเขามีทีเด็ดอยู่ที่มาติอุสคุนยาส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนั้นผมมองว่าเกมรุกส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่อีซักจึงทำให้มิติบอลทางด้านกอร์ดอนหรือทางด้านเมอร์ฟี่นั้นค่อนข้างจะโฟกัสไปที่อีซักซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าหากเกมนี้อีซักไม่สามารถลงเล่นได้เต็มประสิทธิภาพ นั่นอาจจะทำให้พวกเขาใช้โอกาสสิ้นเปลืองก็เป็นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าอีซักจะสามารถลงเล่นได้แบบฟิตปัง จึงขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่นิวคาสเซิล3วูฟแฮมตัน1นะครับ มาโชว์กันต่อที่คู่สุดท้ายในศึกดาร์บี้นอร์ทลอนดอนนะครับผมเป็นการปะทะกันระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับโดยคู่นี้นั้นสถิติการพบกัน 6 แมตช์ล่าสุดเป็นทางอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่านะซึ่งพวกเขาสามารถเอาชนะได้ 4 เกมเสมอ 1 เกมและเป็นทางด้านท็อตแนมที่เอาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นซึ่งในแมตช์ล่าสุดที่ทั้งคู่นั้นพบกันเกิดขึ้นในบ้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยเกมนั้นอาร์เซนอลสามารถบุกมาชนะไปด้วยสกอร์0-1 ซึ่งในเกมนั้นเป็นทางด้านอาร์เซนอลที่ได้ประตูชัยจากจังหวะเตะมุมนะครับมาโชว์กันต่อที่ลำดับตารางคะแนนกันบ้างนะณปัจจุบันนี้อาร์เซนอลยังเป็นผู้ท้าชิงของลิเวอร์พูลในการแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อยู่ถึงแม้ว่าแต้มพวกเขาจะห่างกันที่ 6 แต้มแต่ถ้าหากมาดูที่ฟอร์มของลิเวอร์พูลในช่วงหลังนั้นเรียกได้ว่าเริ่มจะสวิงแล้วนะส่วนทางด้านอาร์เซนอลนั้นผมบอกได้เลยว่า 6 เกมล่าสุดของพวกเขานั้นชนะ 3 เสมอ 3 ยังไม่มีแพ้ใครเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลนะส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าผลงานย่ำแย่ตกไปอยู่ที่อันดับ 12 โดยพวกเขาแข่งไป 20 เกมสามารถเก็บได้เพียงแค่ 24 แต้มเท่านั้นต่างจากอาร์เซนอลที่แข่งไป 20 เกมเก็บได้มากถึง 40 แต้มนะผลงาน 6 แมตช์ล่าสุดของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นพวกเขาพ่ายแพ้ไปถึง 4 เกมชนะ 1 เกมและเสมอ 1 เกมนะครับเรียกได้ว่าท็อตแนมห่างไกลจากชัยชนะมา 4 เกมติดแล้วในลีกเพราะฉะนั้นเกมนี้จึงเป็นเกมที่ค่อนข้างยากพอสมควรและผมคิดว่าท็อตแนมน่าจะโฟกัสกับเกมนี้มากๆนะครับมาโชว์กันต่อที่ความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับผมโดยเริ่มต้นที่ฝั่งของอาร์เซนอลนั้นมีผู้เล่น1คนที่ได้รับการอัปเดตจากแมตช์ล่าสุดนั่นคือทางด้านของกาเบรียลเจซุสซึ่งหากตามหน้าสื่อนั้นหลายๆคนบอกว่ากาเบรียลเจซุสนั้นมีอาการบาดเจ็บที่เส้น ACL ฉีกขาดนั่นจึงทำให้ฤดูกาลนี้ของเชซุสนั้นอาจจะจบลงแล้วนะครับส่วนทางด้านคนอื่นๆนั้นเรียกได้ว่ายังคงเป็นผู้เล่นเซตเดิมเพราะฉะนั้นเกมนี้อาร์เซนอลจะขาดนักเตะไปทั้งหมด 5 คนด้วยกันนะข้ามมาดูฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ผู้มาเยือนกันบ้างผมบอกได้เลยว่ารายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บนั้นยาวเป็นข้าวเกรียบหางว่าวเนื่องจากในแมตช์ล่าสุดนั้นมีทางด้านของติโมแวนเนอร์ที่หลายๆสื่อบอกว่าเขานั้นมีอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงอีกแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้แวนเนอร์อาจจะพักยาวหรือบางทีอาจจะถึงขั้นปิดเทอมเลยหรือไม่ก็ต้องมารอดูกันนะครับแต่ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีนะนั่นคือทางด้านของหัวหอกชาวบราซิลริชาลิสันจะได้กลับมามีชื่อแล้วในเกมนี้ถึงแม้ว่าในกราฟจะขึ้นว่าเขายังไม่ฟิตพอก็ตามแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เขาจะได้ลงเล่นด้วยนะแต่คิดว่าน่าจะสตาร์ทที่ตัวสำรองนะครับส่วนอีก 2 ข่าวดีนั่นคือเบนเดวิดและเฟเซอร์ฟอสเตอร์กลับมาเช็คความฟิตได้แล้วนะครับแต่ผมมองว่าในเกมนี้น่าจะยังไม่พร้อมนะส่วนถ้าหากนับรวมกับผู้เล่นรายอื่นแล้วโดยแยกริชาร์ลิสันออกในเกมนี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะขาดนักเตะมากถึง 9 คนด้วยกันนะครับมาโชว์กันต่อที่จำนวนช็อต per game กันบ้างนะโดยฝั่งของอาร์เซนอลนั้นพวกเขามีช็อต per game อยู่ที่ 13.9 ส่วน goal per game นั้นมากถึง 2 นะครับผมส่วนทางฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นพวกเขามีช็อต per game มากกว่านะอยู่ที่ 15 นะครับผมส่วน goal per game ก็มากกว่าเช่นกันอยู่ที่ 2.1 แต่ถ้าหากคำนวณเป็น conversion rate แล้วนั้นพวกเขามี conversion rate เท่ากันที่ 14% ทั้งคู่นะครับงั้นมาโชว์วิเคราะห์เกมคู่นี้กันสักนิดละกันนะครับผมเกมนี้ผมบอกได้เลยว่าการันตีความเดือดแน่นอนอย่างที่ใครๆทราบดีครับว่าคู่กัดที่ดุเดือดที่สุดในพรีเมียร์ลีกก็คงไม่พ้นศึกระหว่างอาร์เซนอลกับสเปอร์เพราะฉะนั้นเกมนี้แลกกันมันไม่มีกลางตำราลับแน่ๆแต่หากจะมีต้องรุ้นผมก็มองว่าเป็นฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่พวกเขานั้นมีตัวความพร้อมของผู้เล่นแย่มากๆเรียกได้ว่าแทบจะไม่พร้อมเจอทีมไหนเลยก็ว่าได้ถ้าหากเราดูกันที่แผงหลังแล้วนั้นที่พวกเขาต้องจับเอานักเตะอายุ 18 อย่างเจ้าหนูเกลงไปยืนก็ไม่รู้ว่าจะสามารถรับมือกับแนวรุกของอาร์เซนอลไหวไหมแต่ถ้าหากจะถามหาข้อดีของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นคือในเกมนี้พวกเขาจะไม่ต้องรับมือกับบูกาโยซาก้าที่ยังคงไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปฟอร์มของอาร์เซนอลนั้นเรียกได้ว่า drop ลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงหลังซึ่งล่าสุดนั้นพวกเขาเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึก FA คัพไปโดยถึงแม้ว่าพวกเขาจะกุมความได้เปรียบเรื่องจำนวนนักเตะในสนามแต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรแมนยูได้ในเวลานะครับแถมไปดวลจุดโทษก็ยังพลาดท่าตกรอบมาอีกเรียกได้ว่าในช่วงจังหวะนี้อาร์เซนอลอยู่ในช่วงฟอร์มที่ drop ลงมากๆส่วนทางด้านฝั่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นในเกม FA คัพล่าสุดที่พวกเขาต้องไปเจอกับทีมนอกลีกผมบอกได้เลยว่าตัวสำรองของท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นไม่สามารถทำอะไรทีมนอกลีกได้จนจบ 90 นาทีและสุดท้ายแอนโปเตโกกูลต้องจำเป็นส่งผู้เล่นชุดจริงลงเล่นจึงสามารถปิดเกมได้ด้วยชัยชนะ0-3 นะโฉบสรุปคู่นี้เลยละกันผมมองว่ายังไงยังไงก็แลกกันมันแต่ด้วยความที่ทั้งคู่นั้นมากันด้วยความไม่พร้อมผมจึงคิดว่าน่าจะเสียประตูง่ายทั้ง2ทีมเลยขออนุญาตโฉบสกอร์ไปที่ผลเสมอ2-2 แล้วกันครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้ครับผมงั้นมาพูดกันต่อถึงกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลกันเลยละกันคู่ที่ผมเลือกให้พี่น้องชาวโฉบสกอร์ได้ทายสกอร์การแข่งขันนั่นคือศึกระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะอย่าลืมนะครับว่ากติกาของเราต้องมาคอมเมนต์ทายผลก่อนคู่นี้ลงเตะ1ชั่วโมงนะใครมาตอบทีหลังหรือทายแต่ผู้ชนะโดยไม่ยอมบอกสกอร์ผมจะถือว่าผิดกติกาทันทีนะ งั้นเรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมให้ไปประจำวันนี้เลยละกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรกเป็นศึกระหว่างเอเวอร์ตันปะทะกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ผมให้จบลงที่ผลเสมอ1-1นะคู่ถัดมานิวคาสเซิลปะทะกับวูฟแฮมตันคู่นี้ผมให้นิวคาสเซิล3วูฟแฮมตัน1นะครับและคู่สุดท้ายนั้นเป็นศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ระหว่างอาร์เซนอลปะทะกับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้ผมให้จบสกอร์สูงที่ผลเสมอ2-2นะครับสุดท้ายนี้นะครับโฉบสกอร์ก็อยากให้ทุกท่านควยอีกเช่นเคยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันให้ถี่ถ้วนผมเชื่อว่าหากท่านเข้ามาฟังโฉบสกอร์แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้ไปแน่ๆนั่นก็คือเรื่องของสถิติเชิงลึกซึ่งท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อสำหรับผมนั้นผมบอกอีกครั้งว่าเปิดรับความคิดเห็นแตกต่างเสมอทุกท่านสามารถคอมเมนต์ติชมหรือพูดคุยกันได้ตลอดเวลาและหากคลิปนี้ช่วยทำให้วันแย่ๆของคุณกลายเป็นวันที่ดีได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โฉบสกอร์ฟุตบอลกันด้วยนะครับ